วัดขนาดของมุม P O R ดูตัว P ก่อนนะคะ ต่อไป O ต่อไป R แขนของมุมก็ได้แก่ รังสี โอ พี และรังสี โอ อาร์ นำจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมวางให้ตรงกับจุด O ให้แนวศูนย์องศาของครึ่งวงกลมขนานพอดีกับรังสี โอ อาร์ ดังภาพ จะมีศูนย์กับหนึ่งร้อยแปดสิบก็เริ่มจากศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เราวัดมุม พี โอ อาร์ ได้ เก้าสิบ องศา